พี่ติดตามช่องผมเลยดิ
โอเคได้ได้ได้ช่องอะไรช่องอะไร
มา Channel
ช่องอะไร
ยาบ้า Channel
ยาบ้า Channel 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 bye bye กล้องนะฮะ โอเค
Bodoh ini.
Tahu.
Mana?
มัน ชัดอ่ะ ไปเจอน้ำเจนี่
เออ
เอาสวัสดีครับ วันนี้วันนี้ อ่ามาถ่ายคลิป เฮ้ย สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี กำลังดูอยู่ฮะ
เอฟ ซี อะไรพี่
ช่อง YouTube Alif ห้าห้านะฮะ
อ๋อ YouTube ยู YouTube ชื่ออะไรนะ
Alif ห้าห้าห้าภาษาอังกฤษ
อ๋อเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตาม
เออ A L I F แล้วก็ห้าสามตัว
อ่าเอาพี่ติดตามช่องผมเลยดิ
โอเคได้ได้ได้ช่องอะไรช่องอะไร
มา Channel
ช่องอะไร
ยาบ้า Channel
ยาบ้า Channel ยาบ้า Channel ยาบ้า Channel
Ini.
ยาบ้า Channel นี่ เอฟ ซี กำลังดูอยู่ฮะถ่ายคลิปลง YouTube ฮะ bye bye กล้องนะฮะ bye bye กล้องนะฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปยังไล่ไล่ ไล่มาจ้ะนะ เอาไล่ไปฮะโอเค bye bye เอฟ ซี นะฮะ bye bye Tahu. มัน อ๋อสวัสดีครับ เอาไหวปะไหวปะ
มูนี่ไหมครับ
มานี่เด้อมานี่เด้อ มานี่เด้อ
มูนี่ไหมครับ
มานี่เด้อ มานี่เด้อ ฮะ มันมานี่เด้อไอ้ มานี่มานี่มานี่ปัส ไงกล้องไง สวัสดีครับ สวัสดีครับเออผมผมกำลังถ่ายคลิปลง YouTube ฮะนี่กล้องฮะ ผมกดไลค์อ่ะ เนี่ย กำลัง ดู คนต่อไปต่อไป อ่าวันดีฟังเพลงไง นี่นี่แล YouTube นี่นี่คนกำลังไปแลใน YouTube นะเดี๋ยวลงให้
ชื่อช่องอะไรอะ
อ๋อ alif ห้าห้าภาษาอังกฤษนะ เขียนนี่มันกำลังกดเข้า YouTube เดี๋ยวจะบอกทีละตัวนะ
ครับครับ
โอเคโอเคโอเค
ภาษาอังกฤษว่าภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ แรงใต้
ก็บอกมาเลย
ภาษาอังกฤษนะเขียนตัว A
อะไรนะ
ตัว A
A A
L
A แล้วก็ L
I
I
แล้วก็ F
F
เออเลขห้าสามตัว
ห้าสามตัว
มันกำลังค้นหาเอามือเอาต่อ
ถ้าเจอโชว์ด้วย
เป็นรูปการ์ตูนหรือเปล่า
เออใช่ครับเดี๋ยวเราเปิดดูดิ
อันนี้ไหม
นี่ฮะอ่าอ่าใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าใช่แล้วครับ
อ่าติดตามนะฮะ ผมเพิ่งทำ YouTube
ติดตามแล้วครับติดตามแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค อยู่อยู่จังหวัดอะไรฮะ อยู่จังหวัดอะไร
นครศรีนี่ลงจะจะลง YouTube เหรอครับ
เออนี่อยู่จังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราช สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปครับ ติดตามนะฮะไปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใน YouTube นะเดี๋ยวเราลงให้ ฮะเดี๋ยวเอาไปลงให้ ไปกันฮะ บ๊ายบาย จะกินนอนถักมันเจ้าถัก